กราบสวัสดีครับ นี่เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสอง กันแล้ว อี พี สุดท้ายนะฮะ กับซีรีส์เรื่อง The Manipuated เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
หลังจากที่ผู้คุมซอนวานปล่อยพระเอกหนีไป หลังจากนั้นพระเอกก็ได้พาอึนบีกับลุงยงซิกมาหลบที่บ้านหลังเก่าของเขา ที่เขาเคยเปิดร้านดอกไม้ก่อนหน้านี้ ตอนที่เขายังไม่ได้ติดคุก เพื่อนๆคงจำกันได้เนาะ ตัดภาพมาที่โยฮันเขาก็กำลังจัดเตรียมงานศิลปะชิ้นที่หนึ่งร้อยของเขา ในขณะเดียวกันผอบอก็ได้โทรมาหาโยฮันผอบอกกับโยฮันไปว่าพระเอกได้ผูกคอตายคาห้องขังไปแล้ว ซึ่งผู้คุมซอนวานเป็นคนบังคับให้ผอบอโทรไปโกหกโยฮัน ซึ่งโยฮันเขาก็ตังหงิดตังหงิดว่าคนบ้าระง่ำและไม่ยอมแพ้ขนาดนั้นเป็นไปได้หรอว่าพักแทจุงจะฆ่าตัวตาย โยฮันเลยถามผอบอไปว่าตอนนี้ผอบอกำลังตกที่นั่งลำบากใช่ไหม เขาจึงส่งคนไปช่วยผอบอทันที เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ว่าพักแทจุงจะฆ่าตัวตายไปง่าย ๆ แบบนั้น โยฮันคิดว่าพระเอกจะต้องหนีไปได้ เขาจึงเตรียมตัวรับมือกับพระเอกทันที ตัดภาพมาที่พระเอกเขาก็พยายามจะเปิดโปงความชั่วช้าของโยฮัน พระเอกได้สืบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโยฮัน แล้วพวกเขาก็ได้รู้ความจริงเช่นกันว่าศิลปินที่มีนามว่าอาเรลี่นั้นเป็นคนคนเดียวกันกับโยฮัน ซึ่งพระเอกได้ข้อมูลมาจากแบ็กโดคยอง แบ็กโดคยองบอกว่าคดีฆาตกรรมนั้นจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังงานประมูล สิบ วัน ส่วนคนที่จะถูกจับไปเป็นแพะนั้นก็จะถูกจับภายในหนึ่งอาทิตย์หลังงานประมูล ซึ่งโยฮันใช้วิธีนี้ในการให้คนร้ายตัวจริงจ่ายค่าปิดคดีให้ และพรุ่งนี้ก็กำลังจะมีงานประมูลจัดขึ้น พระเอกจึงคิดจะใช้โอกาสนี้เล่นงานโยฮัน ตัดภาพมาที่ผู้คุมซอนวานเขาก็กำลังรอฝ่ายสืบสวนอยู่ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึง ผู้คุมซอนวานพยายามจะเอาหลักฐานทั้งหมดส่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ แต่ว่าเจ้าหน้าที่กลับมารวบตัวผู้คุมซอนวานซะงั้น เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็เป็นคนของโยฮันเหมือนกัน พวกเขาได้ใส่ร้ายผู้คุมซอนวานว่ารับสินบน แล้วพวกมันก็จับผู้คุมซอนวานไปเลย แล้วซีรีส์ก็ตัดมาที่งานศิลปะของอาเรลี่ ซึ่งพี่เลี้ยงของโยฮันก็เข้าร่วมงานประมูลด้วย โดยเธอบอกกับโยฮันไปว่า เธอจะต้องได้ผลงานชิ้นที่หนึ่งร้อยของโยฮันมาครอบครองให้ได้ งานประมูลเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด โดยสตาร์ทอยู่ที่ ห้าพัน ล้านวอน และราคามันก็สูงลิ่วจนทำให้โยฮันสงสัยนั่นก็คือ หมื่น ล้านวอน จากผู้เข้าร่วมปริศนาจากห้อง private ผลงานชิ้นที่หนึ่งร้อยของโยฮันก็กลายเป็นของผู้ประมูลปริศนาคนนั้น โยฮันก็สงสัยว่าใครอยู่ในห้องนั้น เขาจึงเข้าไปขอพบด้วยตัวเอง จนกระทั่งเข้าไปพบกับแบ็กโดคยอง แบ็กโดคยองยังไม่ตายนะฮะเพื่อนๆ ซีรีส์ก็ได้พาเราย้อนกลับมาในช่วงที่แบ็กโดคยองนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พระเอกก็ได้ตามไปหาแบ็กโดคยองที่โรงพยาบาลเพื่อชำระแค้น แบ็กโดคยองจึงพยายามอ้อนวอนขอชีวิต พระเอกก็เลยยื่นข้อเสนอให้แบ็กโดคยองมาเป็นพวก เพื่อที่จะเปิดโปงความชั่วช้าของโยฮันให้คนทั้งโลกได้รู้ ซึ่งแบ็กโดคยองก็ยอมร่วมมือกับพระเอก เพราะว่าเขาก็อยากแก้แค้นโยฮันเช่นกันที่ฆ่าพ่อของเขา แล้วแบ็กโดคยองก็ให้การกับตำรวจว่าโยฮันเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมด ทันใดนั้นตำรวจก็บุกเข้ามารวบตัวโยฮันไปทันที แล้วซีรีส์ก็พาเรากลับมาที่เรือนจำอีกครั้ง ภาพก็ได้ตัดมาหาด็อกซู อยู่ๆผบ.เรือนจำก็เรียกด็อกซูเข้าไปพบเพราะมีงานบางอย่างให้ด็อกซูทำแล้วภาพก็ได้ตัดสลับมาที่พระเอกลุงยงซีก็เอาเรื่องที่โยฮันโดนจับมาบอกพระเอกแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้มีท่าดีดีใจอะไรเพราะพระเอกเชื่อว่าอีกหน่อยมันก็คงได้ออกมาพระเอกเลยบอกลุงยงชิกไปว่าถ้าหากว่าจะจับโยฮันจริงๆต้องหาหลักฐานมามัดตัวมันมากกว่านี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะทำแบบนั้นได้ทางฝั่งของพี่เลี้ยงของโยฮันเธอก็ได้ติดต่อไปหาสาวจีนให้มาช่วยอีกแรงแล้วเธอก็ยื่นกระดาษโน้ตให้พนักงานส่งของคนหนึ่งเพื่อให้ไปทำภารกิจบางอย่างที่โยฮันวางแผนการเอาไว้ซึ่งพนักงานคนนี้ก็กำลังจะขนผลงานที่ประมูลเสร็จไปเก็บไว้ที่บ้านของโยฮันแต่ว่าในระหว่างที่รถบรรทุกออกเดินทางมาได้สักพักอยู่ๆพวกเพื่อนๆของพระเอกก็ขับรถมาขวางทางรถบรรทุกคันสุดท้ายเอาไว้พวกเขาแกล้งบอกว่ารถเสียเพื่อถ่วงเวลาให้รถบรรทุกคันสุดท้ายไปไม่ได้พอหลังจากนั้นพระเอกก็ขับรถอีกคันมาสวมรอยแทนรถคันนั้นเพื่อที่จะแอบลักลอบเข้าไปที่บ้านของโยฮันตัดภาพมาที่โยฮันกันบ้างเขาก็ถูกควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจแต่อยู่ดีๆก็มีแก๊งนักเลงกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาที่โรงพักซึ่งพวกมันก็คือแก๊งของด็อกซูซึ่งด็อกซูได้รับคำสั่งมาจากผบ.ให้มาช่วยเหลือโยฮันที่ด็อกซูเขายอมมาช่วยโยฮันสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาแค่ต้องการที่อยู่ของพระเอกแค่นั้นซึ่งตอนนี้ทั้งสองก็มีศัตรูคนคนเดียวกันพอโยฮันออกมาจากคุกได้แล้วเขาก็สั่งให้สาวจีนไปจัดการกับลุงยงชิกส่วนเขาก็ต้องดิ่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อไปจัดการกับแบ็คโดคยองคราวนี้แบ็คโดคยองได้หายสาบสูญไปจากโลกนี้จริงๆทางฝั่งของอึนบีเธอก็ได้กลับมาที่บ้านของพระเอกเธอก็เจอกับสาวจีนที่กำลังจ้วงมีดใส่พ่อเธออยู่และอึนบีก็จะกลายเป็นรายต่อไปแต่ว่าในระหว่างนั้นลุงยงชิกก็พยายามดึงขาสาวจีนเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาให้อึนบีหนีไปแล้วอึนบีก็บิดมอเตอร์ไซค์พุ่งมาชนสาวจีนจนปลิวแล้วเธอก็แย่งมีดมาได้แล้วเธอก็จ้วงมีดใส่สาวจีนไปทีหนึ่งแล้วเธอก็รีบวิ่งเข้าไปดูอาการพ่อของเธอที่กำลังพะงาบพะงาบใกล้จะสิ้นใจแต่ว่าทันใดนั้นสาวจีนก็ตามเข้ามาเล่นงานอึนบีอีกรอบจนจับตัวอึนบีเอาไว้ได้ตัดภาพมาที่พระเอกเขาก็ได้แฝงตัวเข้ามาเป็นพนักงานแอบเข้ามาที่บ้านของโยฮันพอได้จังหวะดีๆเขาก็แอบเข้าไปที่ห้องทำงานของโยฮันจนในสุดท้ายพระเอกก็ได้เข้าไปเจอกับฮาร์ดไดรฟ์ที่มีข้อมูลอยู่ในนั้นแต่ว่าในระหว่างนั้นอยู่ๆก็มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นพระเอกจึงรีบหนีออกมาทันทีแต่ว่าพอพระเอกเดินออกมาเขาก็มาเจอเข้ากับด็อกซูที่กำลังนั่งรอเขาอยู่พอด็อกซูมันเห็นพระเอกมันก็สั่งให้ลูกน้องมันจัดการพระเอกทันทีการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแต่ว่าในสุดท้ายพระเอกก็สามารถจัดการกับลูกน้องด็อกซูได้จนหมดแล้วก็มาดวลตัวต่อตัวกับด็อกซูจนในสุดท้ายไอ้ด็อกซูมันก็พลาดท่าให้พระเอกแล้วพระเอกก็ซัดด็อกซูจนเละในระหว่างนั้นโยฮันก็ได้กลับเข้ามาที่บ้านพระเอกก็เลยบอกกับโยฮันไปว่าพรุ่งนี้คนทั้งโลกจะได้รู้ความจริงว่าที่ผ่านมามึงใช้ชีวิตมายังไงและทำเรื่องชั่วๆอะไรเอาไว้บ้างเพราะว่าเขาได้หลักฐานทั้งหมดมาอยู่ในมือแล้วแต่ว่าโยฮันก็ได้บอกพระเอกไปว่าที่พระเอกได้ไปนั้นมันเป็นแค่ของปลอมพอเปิดปุ๊บมันก็จะเคลียร์ตัวเองทันทีเพราะว่าโยฮันเขารู้ว่าพระเอกจะต้องมาหาเขาเขาจึงเตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วเขาก็ไปหยิบเอาดาบคู่ใจของเขาออกมาแล้วก็ดึงฮาร์ดไดรฟ์อยู่ในดาบออกมาแล้วบอกพระเอกไปว่าข้อมูลทั้งหมดมันอยู่ในนี้หลังจากนั้นสาวจีนก็ลากตัวอึนบี มาเพื่อมาเป็นตัวประกัน โยฮันได้ยื่นข้อเสนอให้พระเอกอีกครั้ง ถ้าหากว่าพระเอกอยากให้เขาปล่อยอึนบีไป พระเอกจะต้องลงมือฆ่าด็อกซูให้เขาดูก่อน แต่ว่าพระเอกก็ทำมันไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นชีวิตใครเป็นของเล่นอย่างกับโยฮัน โยฮันจึงฆ่าด็อกซูด้วยฝีมือตัวเอง แล้วหันมาหวังจะเล่นงานพระเอกเป็นรายต่อไป พระเอกจึงใช้โอกาสนี้เข้าไปช่วยอึนบี แล้วจัดการกับสาวจีนจนเธอล้มไปกองกับพื้น หลังจากนั้นพระเอกกับโยฮันก็เข้ามาต่อสู้กันอย่างเมามัน และจนสุดท้ายพระเอกก็สามารถจัดการกับโยฮันได้ ในระหว่างนั้นหน้าจอก็ฉายภาพน้องชายเขาขึ้นมา ในตอนที่เขาถูกลูกน้องโยฮันตามไปจัดการถึงห้อง แล้วจัดฉากว่าเป็นการฆ่าตัวตาย มันยิ่งทำให้พระเอกแค้นโยฮันทวีคูณขึ้นไปอีก แล้วพระเอกก็หยิบดาบขึ้นมาจ้วงใส่โยฮันด้วยความแค้น แล้วก็ยกขึ้นไปเสียบไว้บนกำแพงให้ขยับไปไหนไม่ได้ จากนั้นพระเอกก็ดึงเอาฮาร์ดไดรฟ์ออกมา แล้วพระเอกก็หันหลังเดินหนีโยฮันไปทันที โยฮันก็ได้แต่ตะโกนว่ามึงฆ่ากูสิ มึงฆ่ากูสิวะ บอกได้เลยฉากนี้เราจะได้เห็นความบ้าคลั่งของโยฮันมากขึ้นไปอีก พระเอกจึงวิ่งกลับมาซัดหน้าโยฮันไปทีหนึ่งจนโยฮันสลบไป หลายวันต่อมาข่าวก็ได้รายงานว่าโยฮันเสียชีวิตไปแล้วหลังจากที่เกิดเพลิงไหม้ แล้วสิ่งที่โยฮันเคยทำเอาไว้ก็ถูกเปิดโปงสู่ชาวโลกได้รู้ ว่าโยฮันคือคนที่อยู่เบื้องหลังการจับแพะมารับผิดแทนคนร้ายตัวจริง โดยได้รับค่าจ้างผ่านการประมูลสินค้าที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แล้วซีรีส์ก็ได้ตัดมาที่ลุงยงชิเขาไม่ได้ตายนะฮะ เขาถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลทัน อึนบีเธอก็ได้มาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล ในที่สุดลุงยงชิก็ได้ฟื้นขึ้นมา และคำแรกที่เขาพูดก็คือพักแทจุงอยู่ไหน แล้วภาพก็ได้ตัดมาหาพระเอก เขาก็กำลังอยู่ที่ศาลเพื่อมารับฟังการตัดสินของตัวเองใหม่อีกครั้ง แล้วในสุดท้ายศาลก็ได้ตัดสินว่าเขาไม่มีความผิด พระเอกได้รอดพ้นทุกข้อกล่าวหา และในสุดท้ายพักแทจุงเขาก็ได้รับความยุติธรรมและกลายเป็นคนบริสุทธิ์ พอหลังจากนั้นผู้คุมซอนวานก็เดินทางมาเยี่ยม พร้อมกับเอาต้นไม้ที่เขาเคยปลูกที่เรือนจำมาฝาก ตอนนี้ทั้งสองกลายเป็นคนรู้จักไม่ใช่ในฐานะนักโทษกับผู้คุมอีกต่อไปแล้ว ยังฮะเพื่อนๆยังไม่หมดแค่นั้น พระเอกยังได้เปิดร้านคาเฟ่กับอึนบีกับลุงยงชิกอีกด้วย พระเอกเขาก็ได้นำต้นไม้ที่เขาปลูกมาตกแต่งร้านให้สวยงาม แล้วมันก็เป็นที่ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี และทั้งสามก็ได้อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จากนั้นซีรีส์ก็ได้ตัดมาที่ห้องทำงานของโยฮันอีกครั้ง และมีคนปริศนากำลังเปิดดูกล้องตามจุดต่างๆ เหมือนกับที่โยฮันเคยทำแล้วซีรีส์ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ไมค์ผมพังผมด้นสดเลยฮะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ผมก็ขอคนละไลค์คนละ sub เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ